โหราจารย์ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเบอร์โทรศัพท์ตัวเลข 18 และ 81 กันนะคะ เบอร์โทรศัพท์ตัวเลข 18 และ 81 ส่งผลให้คุณเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอ มีจิตใจเข้มแข็งใจนักเลง กล้าได้กล้าเสีย รู้จักคนหลายวงการ เด็ดเดี่ยว มีพลังอำนาจบารมีในตัวเอง ขี้หงุดหงิด มีพละกำลังมาก มีความทะเยอทะยานสูง ชอบเป็นจุดเด่นในสังคม วางตัวเหนือผู้อื่น กล้าแสดงออก กล้าแสดงความคิดเห็น ถือคติยอมหักไม่ยอมงอ เปลี่ยนแปลงความคิดยาก เจ้าอารมณ์ใจร้อน คุณเป็นคนเผด็จการ เอากฎของตัวเองเป็นหลัก ไม่ค่อยฟังใคร เหนื่อยในงานเกี่ยวกับเรื่องคน เข้มแข็งและดุดัน บริวารลูกหลาน ต่อหน้าเหมือนเกรงกลัว เชื่อฟังแต่ลับหลังเบื่อหน่าย แอบนินทาแบบไม่รู้ตัว ให้ระวังการถูกหักหลัง อาจทำให้คุณเจ็บใจ ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น ถ้ามีการทะเลาะวิวาท จะจบลงแบบไม่ง่าย ระวังคดีความ ควรหลีกเลี่ยงเรื่องการมีเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องทางราชการ ทหารตำรวจ ผู้มีอิทธิพล คนมีอำนาจ สุขภาพที่ต้องระวังปัญหา คือเกี่ยวกับความดันเลือด ดวงตา ผิวหนัง หัวใจ และหลอดเลือดด้วยนะคะ หากท่านใดใช้เลข 18 และ 81 นะคะ เลขนี้จะส่งผลในด้านเสียมากกว่าด้านดี หากท่านใดสนใจเบอร์มงคลสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0923397899 หรือ 0989516939 นะคะ หากชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ โหราจารย์ไทยแลนด์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ